ไผมาส่งของน่ะ
รถไผมา ไปเบิ่ง
เขามาส่งองุ่นหรือเปล่า
น่าสิแม่นเด้
พี่น้องเบิ่งให้แหน่เด้อค่ะ
ฝากแหน่เด้อจ้าไปเอาของก่อน
ฝากแหน่เด้อ
ฝากแหน่เด้อ อย่าให้ไผมาลักกินเด้อ
โอ้ อิหยังเนาะบาดเนาะ
ปลากิน สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็ได้กลับมาอยู่กับน้องแฟนเดอร์นะครับ มื้อนี้เฮากะสิมากินอันนี้ครับ นี่
เมี่ยงหมูสามชั้น
แม่หมูสามชั้น
เมี่ยง
เมี่ยงหมูสามชั้นนะครับ
ครับ
นี่
แนะนำก่อน
เฮากะสิมีแฟนเดอร์ แม่นิก อ้อมนะครับ
ครับ
เฮามากินกันเลย
โอ้ เป็นตาแซ่บแท้
ตามด้วยอันนี้ครับ
บรรยากาศก็สุดยอดเลย
จดจานฮะเนาะ
จัดการเลย
มาแล้ว มะนาวมาแล้ว ส่วนคุณมะนาวนะ
มะนาว
พอ
มะนาว
แซ่บปะ
แซ่บ
สดเจ้าก็รู้จักบะ กินลูก
เอ้ย
โซ่อย่างดี
กินเลยต่อ
อุ้ย ต่อ กินต่อ คุณนะ กินเป็นตาแซ่บครับ
แซ่บคัก
ยั่วๆเลย สามชั้นเน้นๆ
นี่ หนึ่ง สอง สาม
โอ้ย
น้ำพริกสี่ ดึก
ดึกเลยบ่
ดึกเลย
ดึกถิ่ม
ทำไง
เอ้ย ดึก
กลัวใส่ข่อยนะ บักหินบ่มาใส่ดึกไปมันดุด
ข้าวปุ้นแซ่บจัง
ตรวจจับครับ
กินเออกินกิน
อิ่มแล้ว
รอให้ค่ะ
เราจะกินข้าวปุ้น
อิ่มแล้ว
ใส่ลาดก็ได้เนาะ
อู้ข้าวเหนียวแบบยั่วๆเลย
เด้งๆเลยสามสันเฮา
หมูเน้นๆเลย
อืม
ก็
เฮ้ยให้มาส่งของปะนั่นน่ะไปเบิ่งก่อนปะ
อิหยัง
ให้มาส่งของน่ะ
รถไผมาไปไปเบิ่ง
ปะ
เขามาส่งองุ่นหรือเปล่า
น่ะสิแม่นเด้
ไปไป
ปะไปเบิ่ง
พี่น้องเบิ่งใหายเด้อค่ะ
ฝากในอยเด้อจ้าไปเอาของก่อน
ฝาก
หากนี่เด้ออย่าให้ไผมาลักกินเด้อ
โอ้อหย่างเนาะบาดเนาะ โอ้ไอ้มาถิ่มไว้วะพอดีหิวเขาวจะลาบปากกันนี่เฮ้ยหาปลากับบ่ได้ อะไร
เฮ้ยเฮ้ยยังยังกินยัง เฮ้ย โอ้ย ไม่ได้กินได้บัดนี้ อ้าว เห็นนี่บ่ ไม่ได้กินเลยอ่ะ
บ่อยากเลือกหาปลาอยู่บ่เห็นหรอก เอากัน หาปลากัน
โอ้ย จักไผไป ไผไปวะ โอ้ย
ใครไปนั่ง ใครมาหลักกิน ไปนั่งจม
เอาไปกินหรือบ่
มากินกับเขาเรื่อง
โอ้ หมาก็บ่แม่น ลิงก็บ่แม่น โอ้ย บ่ได้กินเลย ข้าวปุ้นก็หายไปวัด โอ้ย เบื่อเว้ย บ่ได้กินเด้ เฮ้ย กินเลย เจ้า ชุมเจ้าคือบ่เบิ่งให้ข้อยแน่ พี่น้อง พี่น้องคือบ่เบิ่งให้ข้อยแน่ ข้อยไปเอาพัสดุแป๊บเดียวเอง อุ้ย สวัสดีครับ แค่นี้นะ